เอาละครับ วันนี้ก็กลับมาเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Saga นะครับ เกมเกี่ยวกับ เอ อาร์ พี จี นั่นเองนะครับ เกมยอดฮิตแห่งปี ผมจะมาแนะนำตัวละครนะครับสำหรับเกมนี้ ผมเห็นเรตติ้งแล้วผมตกใจมากเลยครับ สี่จุดเก้า เองนะครับ เก้า เองนะครับ ถ้า ห้าจุดศูนย์ นี่ผมก็ว่าโหเรียบร้อย เยอะมาก ก็ส่วนตัวละครหลักๆก็มีได้แก่นักดาบมารนะครับ นักคือนักดาบนั่นแหละ เขียนว่านักดาบมารนะครับ นะครับ ส่วนตัวที่สองก็ได้แก่อาจารย์ธาตุนะครับ ก็จะเป็นนักเวทมนต์นะครับ อาจารย์ธาตุ นักย่องเบาเหมือนคล้ายๆสายนินจาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นพวกตีเร็วนะครับ สายเวท ตีหนักสายแท้งผมคิดว่าประมาณนี้นะครับ เอาละครับ เกมนี้ผมได้สร้างตัวละครทดลองไว้แล้วนะครับ คือเราสามารถลองเล่นได้ก่อนเลยนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ เกมนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เวลสิบเจ็ดนะครับ ผมจะกดเข้าเกมไปนะครับ เกมนี้ต้องใช้เน็ตเล่นนะครับ อันนี้เป็นระบบเช็คชื่อกับระบบล็อกอินนะครับ ทั่วไปทุกเกมก็น่าจะมีนะครับ ส่วนจุดเด่นหลักๆนะครับ เกมนี้ก็คือ ภาพสวยนะครับ ดูนะครับ ภาพสวยมาก แล้วก็ลื่นนะครับ ผม ผมลองเล่นแล้วแบบลื่นๆดูนะ แบบมันลื่นมากอะ ผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบ โอเคใช้ได้เลยนะครับ ส่วนที่ทุกคนที่รอคอยแบบว่าบางคนชอบนะครับ คือคู่หูนะครับ หรือสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ อ่านะครับ สัตว์เลี้ยงตอนที่ให้มาก็เวลหนึ่งก็คือเขาให้ตัวนี้มาเลยอะ ผมเล่นได้สักพักผมเขาเขาก็ปลดตัวนี้มาให้ผม อ่า ส่วนต่อมานะครับคือ skill นะครับ skill นักดาบนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบ damage หนักๆนะครับ ดูนะครับ damage เวลที่หนึ่งนะครับ ใช้ เอ็ม พี คือ mana นั่นเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เวลา cooldown คือ สี่ เอส นะครับ คือ สี่ วินั่นเองนะครับ ใช้พลังดาบ skill โจมตีศัตรู เจ็ด ครั้ง ทำ damage เก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าโอ้โหแรงมากสำหรับ skill ตัวนี้นะครับ สำหรับ skill อื่นนะครับ ก็ ก็ผมว่าก็แรงสุดๆแล้วนะครับ สำหรับเวลต้นต้นเกมนะครับ เอาละครับ กลับมาถึง เมื่อกี้ถึง skill นะครับ ต่อมาถึงเป้นะครับ เป้ ก็เป้ก็จะมีอาวุธนะครับ พวกของใส่เราก็ใส่ปกตินะครับ ก็จะมีช่องผลึก มีหลายระดับนะครับ โอ้ดูดาวนะครับ ดาวเยอะมาก ประมาณสัก สิบดาวนะครับ อันนี้บางอันผมก็ไม่เข้าใจนะครับ นะครับ ช่องก็ให้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าก็โอเคนะครับ หรืออันนี้ผมไม่เข้าใจ หกทับสามร้อยห้าสิบ ดูด้านบนขวามือนะครับ อ่าครับ ส่วน status นะครับ นักดาบผมคิดว่าเน้นด้านพลังกับ พลังกับกำลังนะครับ ว่องไวกับฉลาดนี่คงจะน้อยนะครับ ส่วนชุดแฟชั่นนะครับ หรือชุดอว อวตาร หรือชุด costume อะไรอย่างนี้นะครับ คือแบบว่า เลือกดูได้นะครับ ผมเลือกดูครับ มันเป็น item จากจาก item mall นะครับ มานะครับ ถ้ากดค้างไว้ก็จะดูว่าชุดนี้มันจะบวกค่าพลังเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ แตกต่างกันมาก เกมนี้พลาดไม่ได้ครับ เรื่องปีกนะครับ ทุกเกมปีกในสวยผมก็อยากเล่นนะครับ แล้วคนอื่นไม่รู้นะ แต่ผมอยากเล่น เกมพวกนี้ปีกสวยเอาไว้ก่อน ตัวละครไม่โหดช่างมัน อ่า ดูเท่ ดูเท่ไง รอ รอ อาวุธแสงน่าจะเป็นอาวุธตำนานหรืออาวุธแบบพวกที่ของหายากๆนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเรื่องนี้ผมก็เกมแนวนี้ผมก็เล่นได้ไม่นานนะครับ ผมก็ไม่รู้เกี่ยวกับระบบเกมสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเกมแบบอีกแนวหนึ่งนะครับ กลับมาสู่หน้าเกมนะครับ หน้าเกมนะครับ โอ้โห ตอนนี้คือแบบว่าหน้าเกมคนเยอะมากเลยนะครับ คนนะครับ คน คนทั้งนั้น คนทั้งนั้น โห นี่นี่แบบเท่หล่อเลยอะนะครับ ต่อมาคือเป็นระบบ quest นะครับ ผมกดด้านบนขวานะครับ คือหนังสมุดนะครับ อ่า รับ quest เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ไปทำ quest นะครับ นี่ก็เป็นจุด warp นะครับ ส่วน dungeon ก็มีดังนี้นะครับ ถ้ำกระดูกแหล่งฝังกระดูกหลุมสมบัติถ้ำหินนะครับ ผมจะไปถ้ำหินนะครับ ผมตาม quest ไปแล้วกดท้าดวลเลยนะครับ อ่า จะมีอยู่สองระบบนะครับ ด้วยกันนะครับ เราเล่นเองนะครับ แบบ manual นะครับ หรือจะใช้ auto ก็ได้นะครับ ระบบ auto ครับ เราขี้เกียจเล่นนะครับ อ่า ผมขี้เกียจเล่นนะครับ ผมก็ดูมันไป ภาพมันสวยดี อ่า ดูกันไปครับ ดูกันไป ภาพสวยครับ สวยใช้ได้ ย่า ย่าโอ้โห นี่ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น อืม เอาละครับ ถึงบอสแล้วนะครับ เห็นเห็นเห็นหมีแพนด้าเราไหมครับ เห็นหมีแพนด้าช่วยตีครับ น่ารักมากเลยครับ ทำไมไม่เอาขาหลังตีครับ เอาขาหน้าตีทำไมเนี่ย หลังจากที่เราฆ่าบอสเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีหน้าเลือกกล่องนะครับ เหมือนคล้ายๆจบดันแล้วจะได้ของนะครับ ตามนี้นะครับ เราผมกดอันที่สามแล้วกันนะครับ ได้อะไรเอ่ย เข็มขัดนะครับ ผมก็กดกลับเมืองนะครับ ส่วน ระบบอื่นๆนะครับ ผมก็ยัง ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ ว่ามีระบบอะไรบ้าง เอานะครับ ตอนนี้ก็คือกิลเพิ่มมานะครับ อ่า อ่านะฮะ ก็เข้าร่วมกิลก็ได้นะครับ มีระบบหลายระบบผมคิดว่านะครับ อาจจะ มีผมมีได้ยินว่ามีระบบ พี วี พี หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็สองต่อสองด้วยครับ แล้วก็ระบบแบบสงครามนะครับ ระบบแบบสงครามนี่ผมไม่รู้ว่าลงได้กี่คนนะครับ ผมน่า ผมว่าน่าสนุกมากนะครับ สำหรับเกมนี้ ผมแนะนำว่าให้ ลองเล่นดูนะครับ เรตติ้ง สี่จุดเก้า เลยนะครับ จริงๆนะครับ ผมไปดู Play Store ได้นะครับ ปัจจุบันยัง สี่จุดเก้า อยู่นะครับ นะครับ สำหรับเกมนี้ เดี๋ยวผมขอขอตัวไปเล่นก่อนนะครับ คนใครที่อยากเล่นก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ Play Store นะครับ หรือ หรือว่าลองโหลดมาแล้วก็ทดลองเล่นก่อน ถ้าไม่พอใจก็ตามนั้นนะครับ แต่ผมพอใจครับสำหรับเกมนี้คือแบบ ผมจะไปทำ ไอ ดี หลักแล้วนะครับ อาจจะเล่นตัวอื่นที่ไม่ใช่นักดาบนะครับ ลองเล่นหลายๆตัวครับ เอาละครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณครับ